สวัสดีปีใหม่ครับ ผมพอยเองนะครับ จากเพจ Khonphob ปีใหม่นี้ผมขอให้ทุกท่านมีความสุข ประสบผลความสำเร็จดังใจปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเบิกบาน แต่สำหรับท่านใดที่กำลังเผชิญกับปัญหาหรือความท้าทายอยู่ หรือเจอความยากลำบากอยู่ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ตาม ไม่ว่าจะทางกายหรือใจ เป็นต้นนะครับ ผมก็ขอส่งกำลังใจให้คุณ พบกับพลังอำนาจในตนเอง ก้าวข้าม ปัญหา ความท้าทายความทุกข์เหล่านั้น ด้วยความทรงพลัง ยืนแข็งแกร่งในอำนาจในพลังในศักดิ์ศรีของตนเอง จำไว้ว่าพรุ่งนี้ เป็นวันใหม่เสมอ พรุ่งนี้เริ่มต้นได้ใหม่เสมอ และอดีตไม่จำเป็นที่จะต้องกำหนดอนาคตนั่นเองนะครับ และผมขอขอบคุณทุกท่านจริงๆจากใจผมเลยจริงๆ ที่คอยดูคลิป ติดตาม ไลค์ คอมเมนต์ แชร์ นะครับ ส่งกำลังใจมาทั้งในคอมเมนต์หรือทั้ง Message โดยตรง ทุกคำพูดทุกคำกำลังใจมีคุณค่ามีความหมายสำหรับผมมากๆ และขอขอบคุณจากใจจริงๆ ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปทำเพจเหล่านี้ต่อไปนะครับ ที่สำคัญ ปีใหม่นี้ผมขอให้เราทุกคนรวมถึงตัวผมด้วย ใจเย็นๆลงบ้าง ทันกระบวนการความคิดของตนจะรีบไปไหน ซึ่งคือ topic ของคลิปสั้นๆวันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้แรงบันดาลใจพูดหรือทำคลิปเกี่ยวกับหัวข้อนี้จากไหนรู้ไหมจากทริปไปออสเตรเลีย ซึ่งผมเพิ่งลงรูปไปเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา ผมกับคุณแม่และครอบครัว พี่ชายและครอบครัวเขาเนี่ย เราไปเที่ยวออสเตรเลียกัน และเช่ารถขับเป็นแบบ road trip นะครับ เราเที่ยว Great Ocean Road ซึ่งสวยงามมาก เป็นถนนสายถนนนี้ที่สวยงามขึ้นชื่อติดอันดับโลกเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ เกี่ยวข้องอะไรกับจะรีบไปไหน คืออย่างนี้ครับ ในทริปนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งแห่งที่ผมตั้งใจไปมาก อยากไปมาก เพราะผมชอบน้ำตกนะ จะไปดูน้ำตก ซึ่งต้องออกนอกเส้นทางจาก Great Ocean Road นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่พอดีโดยบังเอิญวันนั้นเนี่ย เราช้าและมาเริ่มสายและมันใกล้ตกค่ำตกเย็นแล้ว ก็เลยต้องรีบหน่อย น้ำตกนี้ชื่อว่า Triplet Falls และ การเข้าไปชมน้ำตกเนี้ยมันต้องเดิน1ลูปทั้งหมด2กิโลเมตรก็ต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่ง ใน เส้นทางเดินทางเนี่ยมันก็เป็นเส้นทางเข้า ป่าไปเป็นเส้นทางชมธรรมชาตินะครับและสถานที่ท่องเที่ยวเมืองนอกเนี่ยเขาชอบพัฒนาให้ความรู้ประชาชนจะมีป้ายระหว่างทางที่อธิบายถึงธรรมชาติหรือประวัติศาสตร์ของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนั้น ผมก็รีบเดินเพราะว่าไม่อยากจะช้าเกินไปเพราะเราต้องเดินทางต่อ อยู่ดีพบป้ายป้ายหนึ่ง ที่กลับกลายเป็นป้ายเตือนสติผมนะครับ ที่บอกว่าให้ หยุดก่อนพอสก่อนหยุดก่อนนิ่งเฉยๆก่อน เปิดตาดูต้นไม้ดูธรรมชาติ ฟังเสียงธรรมชาติ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆรับรู้ถึงรสสัมผัสกลิ่นเสียง สีของธรรมชาติและชีวิตชีวาที่อยู่ต่อหน้าต่อตาของเรานั่นเอง ซึ่งมันตลกเพราะว่าใจมนุษย์รวมถึงใจผมด้วยมัวแต่มุ่งไปที่อื่นตลอดเวลาจะมุ่งไปสู่จุดหมายปลายทางซึ่งคือน้ำตกแต่หากเรารีบมากเกินไปแล้วก็พลาดความสวยงามที่อยู่ต่อหน้าต่อตาเราณโมเมนต์นี้ในปัจจุบันขณะเลย เพราะทำไมรู้ไหมครับ สิ่งที่ผมเรียนรู้จากประสบการณ์นี้และจากการที่ผมศึกษาจากครูบาอาจารย์หลายท่านคืออะไร เมื่อใดที่ใจคิดว่าความสุขอยู่ที่อื่น อยู่ที่เป้าหมายอื่นอยู่ที่สิ่งภายนอกเมื่อนั้นใจเราจะเกิดความขัดแย้งภายในและใจเราจะต่อต้านความจริง ตามที่มันเป็น อย่างแน่นอนไม่เร็วก็ช้า ซึ่งเป็นการสร้างความทุกข์ในตัว ใจเราแล่นคิดตลอดเวลา คิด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 จนเราไม่ทันเห็นหรือรู้ทันกระบวนการความคิดของตนโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันในโลกปัจจุบันที่คอยมีแรงกดดันให้เราต้องเร่งรีบทำนู่นทำนี่ทำนั่นตลอดเวลา ดังเอ็กเคิร์ตโทเล่ครูทางจิตวิญญาณที่ผม ชอบติดตามคำสอนของท่านเคยอธิบายไว้ประมาณว่า หากเรา ไม่รู้ทันกระบวนการความคิดของตน พักใจไม่เป็นถอนตัวเองออกจากกระบวนการความคิดสักหน่อยไม่เป็น เราจะถูกโปรแกรมความคิดเนี้ย ชวนให้เรามองข้ามปัจจุบันขณะโดยสิ้นเชิงเลย ชวนให้เรารู้สึกว่าปัจจุบันเป็นเพียงแค่ทางผ่าน ชวนให้เราเข้าใจและเชื่อผิดๆว่าเราหาตัวตนหาความสุขในสิ่งภายนอก ในความสำเร็จชื่อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์เงินทอง การได้มาซึ่ง สถานะทางสังคม เงินทองชื่อเสียง วัตถุอะไรก็แล้วแต่ นี่ไม่ได้เป็นการปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นนะครับ แต่ประเด็นคือว่ามันเป็นการปล่อยให้ใจ จากความเคยชินและความละเลย เป็นเหมือนกับโปรแกรมที่ควบคุมเรา และควบคุมความสุขนั่นเองนะครับ แทนที่เราจะเริ่มต้นจากพื้นฐานของความสุขในปัจจุบันขณะนี้ให้เป็นเสียก่อน แล้วจากจุดนั้น ให้ชีวิตของเรา เป็นการเดิน และ เป็นการเดินและ ทำตามเป้าหมายด้วยความเบิกบานจากภายใน นะครับ เพราะหากเรา ไม่ทันกระบวนการคิดเหล่านี้ เราจะเป็นเพียงแค่ ผลของโปรแกรมความเชื่อต่างๆ ที่เรารับมาจากไหนก็ไม่รู้ รับมาจากคนอื่น รับมาจากความคาดหวังสังคมครอบครัว ไม่ว่าเขาจะหวังดีหรือไม่ก็ตามนะครับ แต่หากเรา รู้ทันกระบวนการนี้ เราจะเดินในชีวิตจากพื้นฐานของความมั่นคงจากภายในได้มากขึ้น จากพื้นฐานของใจที่เบิกบานและมีความสุขในปัจจุบันเสียก่อนแล้ว ผมว่านี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์แต่ละท่านพยายามสอนเราอยู่ เพราะหากเราคิดด้วยตนเองไม่เป็นหรือไม่รู้ทันกระบวนการความคิดของตนเอง คนอื่นจะคิดแทนเราโดยไม่นึกถึงเรา นี่คือ Key Point นะครับ อยากจะมาแชร์เป็นข้อคิดในคลิปวันนี้ และ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ผมมีหัวข้อ topic หลายอย่างที่อยากพูดอยากแชร์ จะพยายามหาเวลามาทำคลิปและมาแชร์ข้อคิดกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ปีหน้า สวัสดีครับ